มาเบิกเงินคนพิการไปใช้
ได้มาเบิกไว้ใช้
พ่อตาก็บ่มีแล้วเด้เนาะ
ก็ต้องเอาให้เขา
แล้วก็เงินค่ายา
ไว้ซื้อยาซื้อแนวกินก็ต้องเอามาให้เขา
จ้ะ
ให้ย้อนเพราะหยัง
ย้อนว่าเขาอยากกิน ว่าเขาสิไปซื้อกับข้าว ก็เอาให้เขาลางเที่ยนะ คือหยังก็ซ่างเถอะ คือนี้เขาก็เว้า
ย้อนย้านเนาะ ย้านว่าเขาสิฆ่าเนาะ
ย้านลูกฆ่า เขาเฮ็ดกับแม่ก็สิลุกไปบ่ได้เด้
เหตุแจ้งหยังกับทางเจ้าหน้าที่จั่งใด
ไปเอาอยู่
ไปเอามาแล้ว จ้ะ เอามามื้อนี้บ่ หรือมาแต่มื้อ
จ้ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเคเนาะ โอเค โอเค ไอ้น้องลงไปข้างล่างเลย ไปคุยกันไป
ข้าวกันไป
เยี่ยมมาก
มา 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 โอเค ปลอดภัยทุกคน
ไปเมื่อ 6 วัน
อันนี้ต้องการแค่ไปตรวจสอบ แต่พอเข้าไปสู่การตรวจสอบแล้วมันเป็นการหมุนเข้าไปได้ พอหมุนเข้าไปได้แล้วมันเป็นการที่ตรวจสอบเลยจะเป็นการ
ตำรวจภูธรจังหวัดเลย โดยพลตำรวจตรีวีระเดช เลขะวรกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย ได้ดำเนินการจัดทำโครงการตัดไฟแต่ต้นลมขึ้น ทั้ง 19 สถานีในสังกัด เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ดำเนินคดีอาญากับผู้เสพที่มีพฤติกรรมข่มขู่ ขอเงิน กรรโชกทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ บุกรุก ทำร้ายร่างกาย หรือความผิดอาญาอื่นๆ เมื่อได้รายชื่อกลุ่มเสี่ยง ผู้ป่วยของแต่ละหมู่บ้าน จะให้ตำรวจประจำหมู่บ้านได้ติดตาม เฝ้าระวัง โดยการโทรหรือแชทข้อความ ไปสอบถามพฤติการกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อแม่ญาติของกลุ่มเสี่ยง เพื่อเป็นการสืบสวนหาข่าวก่อนเกิดเหตุ หากพบว่ามีพฤติกรรมไปตรวจสอบบุคคลดังกล่าว เป็นพฤติกรรมข่มขู่ อาละวาด ขอเงินพ่อแม่ญาติไปซื้อยาเสพติด ตำรวจจะตรวจปัสสาวะจับกุมในข้อหายาเสพติดโดยผิดกฎหมาย และชุดจับกุมจะอธิบายให้พ่อแม่ ญาติ หรือผู้เสียหายฟังว่า การกระทำดังกล่าวเป็นความผิดกรรโชกทรัพย์ ลักทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ หรือความผิดอย่างอื่น สามารถที่จะไปร้องทุกข์เพิ่มเติมได้ และชุดจับกุมจะแนะนำหรือมาพบกับร้อยเวรสอบสวน เมื่อมีการจับกุมมาแล้ว รองผู้กำกับการสอบสวนเข้าควบคุมคดี โดยให้พนักงานสอบสวนเชิญผู้เสียหายหรือบุพการี มาพบและสอบปากคำ หากเข้าข่ายจะรับเป็นคดีกรรโชกทรัพย์ ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม แต่ในทางระบบคาม เราจะลงเพียงข้อหาเสพ สถิติคดีกรรโชกทรัพย์ ในห้วงปีงบประมาณ 2568 ที่ผ่านมา มีผลการดำเนินจำนวนทั้งสิ้น 151 คดี มีผลคดีจำนวน 74 คดี จำหน่าย 1 คดี อยู่ระหว่างดำเนินการ 76 คดี
ไฟแต่ต้นลมนะจ๊ะ ที่เพิ่นเข้าไปดูแลชุมชน ทำให้ชุมชนสงบจ้ะ แล้วก็หนูก็รู้สึกว่าหนูได้รับความปลอดภัย เวลาหนูไปกรีดยางหรือว่าไปทำงานอะไรเงี้ยจ้ะ ก็บ่ต้องได้ระแวงว่าคนอยู่บ้านจะได้รับความเดือดร้อนบ่ ไอ้พวกที่เขาติดยาเสพติดดีๆ ที่มาขโมยหั้นขโมยนี่บ่เนี่ยจ้ะ เพิ่นเข้าไปดูแล เพิ่นก็จับกุมไปให้ แล้วก็อยากขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ประชาชน พ่อแม่ ญาติพี่น้อง รวมทั้งผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พึงพอใจกับโครงการนี้ พี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เกิดความสงบสุขให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน